บทความนี้นิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีบริษัททำแบรนด์เครื่องสำอางแห่งหนึ่ง เคยทำยอดขายได้ถึง ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านหยวนต่อปี หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ แต่ตอนนี้ยอดขายดิ่งฮวบลงไปเยอะมาก จนแทบไม่มีกำไรเลย เพราะทำการตลาดด้วย เค โอ แอล หรือหรือ อินฟลูเอนเซอร์ เป็นหลัก นี่คือคำพูดของคุณหลุยจินเจียนะครับ ไม่แน่ใจชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบริษัทระดับหมื่นล้านอย่าง Unbox ใครรู้จักบริษัท Unbox มั้งครับ ที่ประเทศจีน บริษัท Unbox คือบริษัทที่ขายเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งบริษัทนี้ฉลาดมาก ใครเคยเห็นผ่านตาไหมครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถหนึ่งนาทีคือพับเก็บได้ เคยเห็นผ่านตาไหมวิดีโอ อ่า ตอนนี้ มีเยอะมากนะครับ ซึ่งต้นต้นแบบมาจากบริษัท Unbox นี่แหละครับ ทีนี้ คนที่เขาเป็นเจ้าของบทความนะครับ ที่ผมได้อ่าน เขาก็ถามกับ ซี อี โอ ของบริษัท Unbox ว่าการที่เขาผลิตสินค้าพวกนี้คือมันล้ำกว่าบริษัทอื่น แต่สิ่งหนึ่งเลยคือประเทศจีนเป็นเจ้าพ่อของการทำอะไรครับ ก๊อปปี้ นะเขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ไม่กลัวโดนก๊อปปี้เหรอ เขาบอกว่า เขาวางกลยุทธ์ไว้แล้ว เขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีการก๊อปปี้ เพราะฉะนั้นเขามีคอลเลคชันใหม่ ในทุกๆปี คนที่ก๊อปตามหลังเขาก็จะตามหลังเขานะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เขาพูดขึ้นมาเป็น key เลยก็คือว่า ต่อไปเนี้ย ผลิตภัณฑ์จะไม่ได้แข่งกันที่คุณภาพสินค้า แต่จะแข่งกันที่การตลาด จริงไหมครับ เพราะอะไรครับ ทุกวันนี้ทุกคนมาเป็น creator เพราะเรื่องนี้เลยครับ ทุกคนกำลังทำการตลาดด้วยตัวเองอยู่ จริงๆ อยากให้ปรบมือให้ตัวเองก่อนครับรอบหนึ่ง สมัยก่อนการที่แบรนด์จะต้องขายของได้เขาต้องจ้างใครครับ ดาราใช่ไหม จ้างดาราทำการตลาดทุกอย่างยิง ad นู่นนี่นั่น แต่วันนี้ทุกคนสามารถทำการตลาดด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาที่ประโยคเมื่อสักครู่จำได้ใช่ไหมครับ ใครจำประโยคเมื่อกี้ได้บ้างครับ ว่ายอดขายตกเพราะอะไร เพราะว่าใช้ เค โอ แอล กับ Influencer ใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามคือทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอีกสองปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะหาทางแก้ไขแก้เกมยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่า ให้ทุกคนนึกภาพตามนะครับ สมมุติคนที่เป็นผู้ประกอบการน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เวลาเราผลิตสินค้ามาอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อครับ ลองลองลองเดาเล่นๆครับ เราทำอะไรต่อครับ เราทำทำยังไงครับ ผลิตมาเพื่ออะไรครับ ขายจะขายยังไงครับ โฆษณา โฆษณายังไงครับ ยิง ad มีอะไรไหมครับ จ้าง influ จ้าง เค โอ เค โอ แอล เนาะ อันเนี้ยคือเป็นการปัจจุบัน เขาจะต้องจ้าง influ จ้าง เค โอ แอล เพราะว่ายุคนี้ถ้าไม่จ้างก็ขายไม่ได้ถูกไหมครับ ลองมาดูความหมายของ influ กันก่อน อ่ะ